ครับตอนนี้ก็เป็นการ เก็บงานหลังจากเชื่อม ตำแหน่งที่ได้ เรียบร้อยแล้วนะครับ วิศวกรผม ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นวิศวกรเป็นช่างหรือเป็นลิงกันแน่นะครับ ทุกอย่างนะครับ เขามี ค้อน ค้อนวิเศษนะครับประจำตัว ทำทุกอย่างครับค้อนตัวนี้ ตอกไม้ตอกเหล็กเคาะขี้ สแลกเชื่อม ล่าสุดนี่เอาไปสกัดปูนครับ มันหัวเราะอยู่นั่นน่ะมันไม่เถียงครับ เรื่องจริงครับ ทำทุกอย่างครับ นี่คือวิศวกรเมาเซงของผม คนนี้ไม่กลัวความร้อนนะครับตากแดดได้เป็นวันๆครับ กลัวอย่างเดียวฝนมาเมื่อไหร่วิ่งทันที ครับฟังเสียงเคาะดูนะครับฟังเสียงเคาะดู มีจังหวะจากโคน นั่นทิ้งค้อนแม่งเลย <laughs> บ้านของเราสร้างเองนักเลงพอ <laughs>